สวัสดีครับพบกับรายการ ชิมแล้วอร่อยจริงพบกับผมนะครับเช่นเคยครับอวิรุธ JST วันนี้ผมอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสนที่จังหวัดชลบุรีนะครับ หลังจากได้รับ SMS มาจากทางบ้านหลายๆคนว่า ร้านอาหารที่ไหนที่เปิดมานานที่สุดตรงเขาสามมุกนะฮะผมถามคนแถวนี้แล้วก็มันได้ชื่อว่าร้านทิพย์ประมง แล้วเราก็จะพาพวกคุณไปชิมกันไปเลยครับ แล้วทีนี้เราก็มาถึงแล้วครับครัวทิพย์ประมงได้กลิ่นทะเลแล้วฮะเดี๋ยวเราเข้ามาครับเข้าตามฮะ
ก็อาจเป็นลมที่พัดมา จากทะเล พายใจลอยเข้าฝั่ง จากใจดวงหนึ่งที่หลงทางไม่เห็นใคร
นี่กล้องมาดูใกล้ๆนี่คุณผู้ชมดูโอ้นี่แหละเนี่ยต่อไปมันจะมาอยู่บนจานของเราครับ
บนทรายที่เขา
เดี๋ยวนั้นนี่ ไล่ดูโอ้แต่ตัว
ใจดวงหนึ่ง
เขาตักมาสด
หา ดวงใจ นี้
พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหนพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
แถวนี้ก็เรียกพี่เปียกนะ
ครับผม
สั้นๆนะฮะ
ครับพี่ร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ54 ปีนะ
54 ปีครับผมแล้วผมได้ยินมาว่าเมนูที่ร้านเมนูเด็ดๆนี่ปลากุสลาดนึ่งมะนาวกับซาซิมินี่เป็นยังไงครับ
กุสลาตัวนี้จริงๆแล้วนะถ้าเราต้องนึ่งซีอิ๊วนะ เพราะว่านึ่งซีอิ๊วเนี่ยมันจะไม่รัดไอ้ปลากุสลาเนี่ย มันจะพิเศษอยู่อย่างนึงคือว่ามันเป็นปลา ที่ว่าหายาก และเป็นปลาหวานสนิทไม่มีก้างข้ามแต่ราคาค่อนข้างจะสูงนะ แต่พี่เมนูเด็ดที่ร้านก็จะมีนึ่งซีอิ๊วกับซาซิมิ นะที่ขายอยู่เนี่ย ในจังหวัดชลบุรีรู้สึกจะมีอยู่ประมาณ3-4 ร้านเท่านั้น ที่ขายปลาชนิดนี้นะ
กุสลาดเนี่ย
กุสลานะ
ชื่อเรียกยากผมไม่คุ้นเคย
ก็ทั่วๆไปถ้าแถวตากเขาจะเรียกว่าไอ้ย่ำสวาน
แล้วส่วนมากคนที่มาใช้บริการทั่วไปนี่ส่วนมากเขาสั่งเมนูอะไรกันเนี่ย
ก็ส่วนมากจะเป็นนึ่งซีอิ๊ว ถ้าเป็นแขกต่างชาติส่วนมากจะทำซาซิมิ
พี่สมัยก่อนแถวๆนี้เป็นยังไงมั่งตั้งแต่แรก
เอาสมัยก่อนนี่นะมันจะมีร้านอาหารเนี่ยไม่กี่แห่งหรอก นะ แถวนี้สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นย่านที่ว่า มีอยู่ประมาณรู้สึกจะมีอยู่หกแค่หกหลังนะร้านอาหารจะมีร้านเดียวคือร้านที่ประมงเนี่ย นะสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย
คือเป็นร้านแรกเลย
ย้อนไปเลยร้านแรกเลย นะฮะ
แล้ว
ก็เริ่มมาตั้งแต่ ร้านก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งจนขยับมาเป็นร้านที่ประมงปัจจุบันเนี่ย
อ๋อคือทำเป็นอาหารตามสั่งมาก่อน
ใช่ตามสั่งมาก่อน
แล้วคนเยอะตั้งแต่แรกเลยไหมฮะหรือว่า
ก็ตรงนี้มันมีเรียกว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ใช่เพราะว่าหนึ่งมันมีวิวทิวทัศน์แล้วก็มีเจ้าแม่สมุกนะ
อ๋อ
ที่คนต้องมาสักการะบูชาเนี่ย นะปีหนึ่งก็ นับว่าหลายหลายแสนคนนะที่มาเขาสมุกเนี่ย มานมัสการเจ้าแม่สมุก
แล้วปัจจุบันนี่คือก็ ดีขึ้นเรื่อยๆคนเข้าเยอะเรื่อยๆไหมครับ
ปัจจุบันนี้มันก็ย้อนกลับไปนิดนึงคือว่าจะว่าเรื่อยๆมันก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีร้านอาหารที่เปิดเกิดขึ้นเยอะแยะใช่ไหม แต่มันก็จะต่างกันที่ว่าคุณภาพ อาหารเนี่ยที่พี่อธิบายเป็นต้นๆเนี่ยอย่างกุศลาดเนี่ยก็จะมีเฉพาะที่ร้านที่ประมงแล้วก็ชลบุรีจะมีไม่ถึง 4-5 ร้าน
ก็คือเปิดมาตลอด54 ปีแล้วพี่ก็เป็นคนคุมอยู่ร้านตลอด
ก็เป็นรุ่นแรก
อ๋อเป็นรุ่นแรก
เป็นแม่เป็นรุ่นแรกแล้วพี่เป็นคนที่สองรุ่นสอง
แต่แล้วส่วนมากคนที่เขามากันนี่เขามากันช่วงเวลาไหนอะครับ
ก็ส่วนมากถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ10 โมงไปจนถึง3 ทุ่ม สมัยก่อนถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวนี้ การอาหารร้านอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปพอเดี๋ยวนี้3 ทุ่มก็ปิดแล้วเพราะว่าอะไรไหมคนเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน คือว่าจะหาร้านที่ว่ามันมีดนตรีแล้วมี คือว่ากินอาหารแล้วก็ฟังดนตรีไปเลย ก็เลยทำให้ค่ำอ่ะที่เขาสมุกเนี่ย ปัจจุบันนี้จะเงียบไปหน่อยช่วงหลัง3 ทุ่มไป
มันก็มืดไปแต่ว่าตอนที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ของพี่ก็เปิดตั้งแต่3 โมงเช้าปิด4 ทุ่มอ่ะ
อ๋อ
บริการลูกค้า
แล้วแถวนี้ตอนกลางคืนนี่สว่างไหมอะ
รู้สึกว่า เขาสมุกนี่จะตกสำรวจเรื่องความสว่าง แล้วก็เรื่องสถานที่ที่จอดรถต่างๆเนี่ยรู้สึกจะไม่ได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วมีปัญหาเรื่องลิงไหมครับ
โอ้ลิงนี่ก็ค่อนข้างมีปัญหานะสมัยกำนันเปาะอยู่เนี่ยก็ยังควบคุมนะ พอกำนันเปาะอยู่ก็จะมีการแบบควบคุมให้มันน้อยอ่ะ แต่ว่าจุดที่มีเยอะปัจจุบันเนี่ย บางคนก็อ้างว่าลิงเจ้าแม่อะไรก็ปล่อยกันเยอะแยะไม่มีการควบคุม มันก็เลยทำให้ มากเกินความจำเป็น
อืม แล้วถ้า
เฉพาะลิงนะ
กับร้านใกล้ๆร้านข้างเคียงที่รู้จักกันไหมครับ
อ๋อแถวนี้ก็เป็นเพื่อนกันหมดนะก็จะมีอยู่แค่3 ร้านเอง ใช่ไหมจริงๆเราเป็นแบบเป็นเพื่อนกันหมด ร้านนู้นขาดแล้วก็วิ่ง ช่วยเหลือกันไม่ง่ายมาเอากัน
ส่วนมากเป็นคนต่างจังหวัดหรือว่าคน
มีพี่เป็นคนพื้นที่แล้วก็คนพื้นที่ทั้งหมดร้านแถวนี้
จังหวัดเรา อ๋อ
จะมีอีกร้านหนึ่งก็เป็นคนแปดริ้วนั่นเองเป็นคนพื้นที่ เพราะที่แถวเขาสมุกมันมีน้อยอ่ะไว้ง่าย จำนวนมันจำกัดอ่ะเพราะจำที่มันแคบอ่ะระยะมันประมาณแค่300-400 เมตร
ที่นี่ก็คือไม่มีสาขาเลยมีที่นี่ที่เดียว
จำนวน ของพี่มีที่เดียวนะตอนมีอีกสาขาหนึ่งก็เปิดใหม่ที่ถนนข้าวหลามคือแสนรัก
อ๋อ
แสนรักมิวสิกอันนั้นจะลองนั่นก็จะเป็นอาหารทะเลแล้วก็ จะมีดนตรีมีพวกซอง ห้องเลี้ยงคาราโอเกะมีสมบูรณ์แบบอะที่ถนนข้าวหลาม
เปียครับถ้าสมมุติว่าผู้ชมทางบ้านนี่ถ้าเขาสนใจจะมาที่นี่นี่มาเนี่ย
อ๋อที่นี่มันเป็นร้านดั้งเดิมนะมาหาง่ายแต่ถ้าคนเก่าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักเส้นทางนะ วันนี้ว่ามันขยายเส้นทางไปเยอะแต่ถ้าร้านที่ประมงเนี่ย มันจะอยู่ติดกับศาลเจ้าแม่สมุกคือหาง่ายมากนะเวลาเรามาเขาสมุกปุ๊บ ส่วนมากลูกค้าจะขึ้นผิดแล้วไม่ต้องขึ้นเขานะวิ่งเลียบ เราวิ่งเลียบทะเลมาเนี่ยก็จะมาเจอร้านที่ประมงนะ พอร้านจะยื่นไปในทะเลเลย บรรยากาศสุดยอดนะที่นี่ วิวสวยที่สุดของเขาสมุก
มีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
อ๋อถ้าผู้ชมทางบ้านนะฮะถ้า ทางร้านเราก็เปิดบริการตั้งแต่9 โมงเช้านะฮะปิด4 ทุ่ม ถ้าสนใจหรือจองที่นะก็โทร 038 นะ 191793 นะ และอีกเบอร์หนึ่งก็ 085 นะ 094 1665 นะอันนี้คือมือถือกับส่วนตัวพี่เลยนะครับ
ครับพี่เปียกนะวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่ พี่เปียกนี่เขาใจดีเหลือเกิน ผมแอบได้ยินเสียงท้องร้องคุณผู้ชมเข้ามาในทีวีหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเราพบเมนูแรกกันเลยดีกว่า เมนูแรกครับปลากุสลาดนึ่งซีอิ๊ว อืม อืม ถามว่าอร่อยไหมเด็ด ร้อนด้วย เฮ้ยอร่อยหยุดไม่ไหว โอ้ย หยุดถ่ายก่อนเลยไหมกินก่อนนะ
Okay.
หอยตลับผัดใบโหระพา ผมขอหน้าใช้มือแล้วกันนะคุณผู้ชมไม่ไหวแล้ว แหมคุณผู้ชมเข้ามาดูใกล้หอยแต่ละตัวเปลือก เอามาทำไม นี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย นี่ เจอใบโหระพาเขาขออนุญาตคุณ อืม อืมดูแล้ว โอ้ย คุณผู้ชมขนาดพริกเนี่ย พริกยังไม่เผ็ดเลย นะกินทั้งตัวเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี โหระพากินมาเยอะเนี่ยเด็กเนี่ย ผมไม่รู้ใช้อะไรผัดนะเข้ากันเหลือเกินเข้ากันจะกินทองใบหยก หยุดไม่อยู่แล้ว เออ เผ็ดละ
ไรจะสวยงาม
กุ้งกุลาทะเลเผา คุณผู้ชม เจ้าของร้านพี่เปี๊ยกเขาบอกว่าโอ้ยเนื้อมันหวานมาก โอ้ย แทบจะอดทนไม่ได้แต่คุยกับพี่เขาแล้ว โอ้โหเนื้อมันแน่นมากครับคุณผู้ชม ไม่ไหวแล้ว มันแน่น เกินไปครับ
วันคืนที่แสนเดียวดาย
โอ้
กลายเป็นความสด
ลองแล้วกัน อย่าผมงุนงี้เลย เขาบอกว่าหวานหวานจริงเปล่าไม่รู้ลองก่อน ผมว่าจะสกปรกหน่อยนะที่บ้านเป็นอย่างนี้
ที่เคยได้ฝันมาแสนนาน
โอ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ยมาเลยดีกว่าเป็กทีวีแล้วออกมาเลย นี่มันหวานมากอะแทบจะหวานแทนน้ำเชื่อมได้เลยนะเนี่ยโอ้กุ้ง มันสดอะมันได้ความสดมันนะ ถ้ามันอยู่บ้านมันดูดหัวไปแล้วเนี่ย แม่ กุ้ง คุณผู้ชม ปูทะเลนึ่ง ไม่ได้พูดถึงความสดเมื่อกี้ผมยังมองหน้าอยู่ในตู้อยู่เลย โอ้โห สุดๆแล้ว คุณผู้ชมสังเกตได้จากกรรเชียงมันว่ายน้ำถึงอเมริกาได้ง่ายๆนี่คุณผู้ชมดูกล้าม ราชันแห่งปูครับราชันแห่งปู ถามตรงๆผมจะดึงมายังไง เห็นก็จะจะนะเห็นก็จะจะความสดอุ๊ยเรียบร้อยทิ่มนิ้วครับ นี่ฮะคุณผู้ชม สบายแล้วคนที่แกะปูไม่เป็นนะครับ ผมก็ไม่รู้แล้วผมกินเป็น
อาจเป็นลมที่พัดมาจากทะเล
โอ้คุณผู้ชม ผมไม่รู้พูดอะไรอะ
จากใจ
สุดๆสุดๆ
ไม่ใคร วันนี้ได้เจอเธอ ทรายที่ขาวละมุน ที่ใจ
ร้านอาหารทิพย์ประมงขอบอกเลยว่าชิมแล้ว อร่อยจริง ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วเราพบกับผมได้ใหม่และครั้งหน้าผมจะพาไปชิมอะไรหรือไปเที่ยวไหนนั้นติดตามครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ได้เจอแล้วได้เจอแล้ว กับคนนี้ที่ใจ